สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องครูผึ้งลำเพลินโชว์
มิวก็เป็น
Official นะคะ
เอา
อยากจะบอกว่า
เบอร์ใบหรือดังไหนเนี่ย
อยาก <laughs> อยากจะบอกว่านี่เป็นคลิปที่สองคลิปแรกถ่ายมาติดเวทีวงสองคลิปที่สองถ่ายไปแล้วบักโดนประมาณสามนาทีได้บ่ได้กดถ่ายนะคะ พี่น้องคะนี่ก็เลยมาเริ่มใหม่
เอ้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวซักและบ่โอ้ย
เสียไหมเสียไหม
คือมาเหม็นกินขี้เก๊ก
ผมไหมผมไหม
โอ้โหหันไปบ่ได้
หัวไหม
ผมไม่เสือไม่กางเกงไม่รองเท้าไม่
หัวไหมบ่นี่ หัวไหมไหม
ลืมเอาป้ายออกหรือเปล่า ลืมเอาป้ายออกหรือเปล่าเกิบอะ
ลาสังกะลี
จะเป็นเอียงอย่าเยอะไปหลาย
เห็นนะ
อย่าเยอะไปหลาย
ลืมไป เห็นว่าปีนี้เป็นเด็กวัดกับบ่แม่นอ่ะเป็นอันหลุงเป็นเนตรแล้วก็บ่อยากร้องให้ฟังเลย
เออ
เป็นอันนี้เป็น
ไปอีหลาของอิงกับเหยียบไปที่เฮาหลายรอบแล้วนี่
เป็นหมู่นี่
หันไปก็บ่ได้พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหนว่าเป็นตาแสบแต่
ให้ฟรีบ่เนี่ย
พอกันใช่เลี่ยง
ไผเฮ็ด
อิหยังนี่
พอกันใช่เลี่ยง
มิวกินโซนะอีล่ะ กินโซแสบๆเบิ่งกันน่ะ
ห้าบาท
หลังกล้องเราเราก็กินอยู่นะคะ
งอม อืม
อ้าอย่าไปกล้าหนอม
รีวิวรีวิว อร่อย
อันนี้มีหยังบ่แซ่บ
ยูทูบเบอร์ก็ยังยังเนี่ยยังเนี่ย
แพงแพงไม่ได้
เอา
มันหลายไม้แล้ว
อันเดียวนึงค่ะ
เดี๋ยวมันจะอ้วนนะ
จักอันเนี้ย
ได้ หยอกกัน
หันไปใส่ก็บ่ได้หันไปพุ่นก็บ่ได้
กินแม่
สรุปแล้วถ่ายในดมได้แค่ถ่ายหน้าคนนะคะหันไปไหนไม่ได้เลย
อุ้ยกินแล้วไม่ไม่ไม่ชอบลูกชิ้นปลาเอาสีแดง
ข้าวก่อน
นี่
พี่น้องคะขออภัยด้วยค่ะ ที่น้องผึ้งทั้ง
อีเพื่อง
หย่ำทั้งเว้า
อย่ามาอ้างมาลดหุ่น
อืม
ปากยังหย่ำอยู่เลยตอนนี้หย่ำอยู่เลย
เจ็บเจ็บเจ็บอ้างอีกไหมนะไอ้อี
แซ่บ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  เออ
พี่น้องคะหันไปใส่กับบ่ได้
เห็นไหม
ไปเห็นไปเห็นยังไปไปเปิดดูยัง
ดูแล้วก็แชร์แล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เต็ง
อาจจะไม่กินบ่ไปไกลแล้วนะ
เนี่ย
ก็มีจังมาอยู่
อยู่วงสามหัวหน้าผู้นำทีมงานใครอ่ะ
เอาอยู่อ่ะ
องค์อิง
สวัสดีครับครูเพิงครับ โอ้ยแต่ผู้เดียวก็
เวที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 
บอกขั้นในกดทายเลยบอกขั้นในกดทาย
แต่แต่ผู้เดียวก็เต็มเลยหน้าจอนี่
อย่ามั่ว
พึ่งมึงบ่
เจ้า
ทำไมทุกคนต้องรังแกผึ้งตลอดเลย
สวัสดีครูผึ้งนะครับ ครูผึ้งลำเพลินโชว์ Official
เนี่ยเนี่ยเปิดแฟลชใส่ตาคนด้วยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทุกคนลุมผึ้งหมดเลย โอ้ยหันกล้องกับบัไดพี่น้องค่ะ
เรียนได้ไหม
หันกล้องไปไหนไม่ได้เลย อันนี้ก็คือสิบหกไม้แล้วคนเดียวเนี่ย เดินตามถาดพี่น้องค่ะยังน้ำถาดลูกสิ้น คือสีแสบหลายนะคะพี่น้อง แล้วคุณพี่เปิดแฟลชทำไมคะ
ถ่ายคุณแน่แล้วกิน
ทำไมแสงมันไม่พอเหรอถ่ายฉันแล้วทำไมเบ้เจ้าของอมแล้วก็เอามาให้
กิน เขากินอันเดียวอะ
ให้
อืม
ว่ามันน้ำลายไหลใส่เราวังใดนะแล้วทำไม
โอ้ย อยากจะไม่เอง เมื่อก่อนนี้
ไม่ต้องมาใส่เสน่ห์ฉันรู้ว่าเธอมีเสน่ห์ตรงนี้
พ่อพ่อแม่แม่จะบอกนะ
สะออนกางเกงนะคะ
กูพึ่งมั่นมา
อืมสะออนกางเกงไซส์บ้างใดนั่นเทจังใด
ครับ
อุ้ยช่องนี้เราจะสิบแปดบวกไม่ได้นะคะเอ้ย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 
ครับ
กินไหนมันเบิด
เขาเป็นชายแท้
ไม่ต้องพู ไม่ใช่ค่ะ
เยี่ยม
อีพี่น้องคะหนูอยากแพนกล้องให้ดูต้นหลิวมาก แต่ว่าแพนไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ต้องเพิ่มแสงนะครับ เพราะว่า
หันไปใส่กับว่าได้
มองไม่
ไอ้กล้องกะเก่งไอ้กล้อง
โอ้ย
ลำเพิ่น
ธรรมดาธรรมดา
มามุมนี้เหรอดีครับ
ฮะ เอาสอนให้น้องแหน่สอนสอนให้น้องแหน่ลำเพิ่นสมัยน้อยสมัยใหญ่ว่าไป
โอ้ยเด้นอ
เอาแบบเป็นซอยหรือว่าอันนี้
โอ้ยเด้นอนี่เอาลำพื้นอันนี้
อ่า
ฟังอยู่ในนี่
โอ้ย ถ้าเป็นต้นไม้เพิ่นแล้วก็พ่อเพิ่นสิแบบว่า โอ้ยเด้น้อง
แต่ว่ากล้องมักสิตายต่ำแม่นบ่ตายต่ำบ่เสียง
โอ้ย ตายต่ำพ่อ
อ่าเสียงตายต่ำเพราะว่าเราเคยขึ้นเสียงสูงตลอด
ถ้าลำเพิ่นลำเพิ่นต้อง
บางเทื่อพ่อยังเป็น ตายต่ำอ่ะ
คือ คือลำเพลินมันจะลงลงที่ G ไหม
แม่น
ลง G
ลำเพิ่นสิลงจี
โอ้ยเด้นางถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่า
อืม
ถ้าเฮาหมู่เฮาห้องมันบ่เฮาจะเป็น A A ไหมเนอะ
มานะก็คือกันนี่มานะเป็นคนที่เสียงสูง
แม่น
บัดยามพ่อเสียงต่ำสิตายต่ำเนี่ยตายต่ำ
เหมือนตัวห้องไอ้เหมือนดินกับฟ้าหนุ่มชาวนามาอาจคิดมารักเจ้าตัวก็ต้องเหมือนดินกับฟ้า
อืม อืม นั่นล่ะ
หนุ่มชาวนามาอาจคิดมารักเจ้าไงมันสีอันนี้มากกว่า
พ่อพ่อพ่อเสียงสูงเหรอพอถึงเมโลดี้ที่ที่พ่อฟังนะมันน่ะลองแต่
มันสิ เหมือนเพลงเหมือนเพลงน้องเขียวเหมือนกัน น้องเขียวลงลงเป็นแฟตบ่ได้เด้
อืม
จากไปเมื่อเดือนกุมภาบ่ได้หูต้องจีคือ
เออ
จากไปเมื่อเดือนกุมภาเพราะว่าลำเพราะว่าจะเป็นลำเพิ่นลำแพนก็ตามคือต้องลงลงที่จีไม่เหนือถ้าลงถ้าถ้าลงสูงเนี่ยก็ลงสูงก็
อืม คือคือน้องยังยังเสียงแกว่งอยู่นะ
แม่น
มันแกว่งยังแกว่งอยู่ถ้า ถ้าได้แบบ คือคือคุ้มคุ้มช่วงท้ายๆมันได้อ่ะ มันสิน่าฟังมาก
แต่แต่ผมมักน้องเด้มักน้องเวลาวิธีการร้องของน้องคือน้อง
อืม
สิมาบอกฮักกันหยังจั่งซี้บ่ได้
ร้องแบบ ไม่รักน้อง
ฮ้ย
รักน้องไงน้องชาย น้องสาว
อ๋อ น้องสาว
น้องสาวไงก็
เฮ้ยอย่าบอกฮักเขาเขินอีหลีเด้น่ะ
คือชมเขาตรงไหนรู้ป่ะคือเวลาเขาร้องอ่ะเขาร้องเป็นตัวเอง
อืม แม่น
เขาร้องแบบเป็นตัวเองไม่ต้องดัดไม่ต้องปรุงแต่ง
แต่ตอนนี้เหมือนเขาง่วง
เห็นว่าปล่อยไฟลองลอง เวลาปล่อยไฟลองเพลงลองล่ำนี่เราสิเฮ็ดเสียงกระเซาถ้าเสียงกระเซาแล้วมานะจะเหมือนปล่อยไฟมากเลย ถ้าเสียงกระเซาได้นะ
หากแม่นลิขิตชีวิตตัวเองได้
ปรารถนาซ้ำใด
แล้วเสียงมันสิเศร้าไปในโต
เมื่อเป็นเป็นคือว่า
เออ
เอ้
แต่นอปา
ยสะอ่อนพี่น้องค่ะ
มถ้าตกลงสิตัวมาทางไหนทางที่พ่อบอกคือมาทางปล่อยไฟก็คือ
อืม
แต่ลำลำเพื่อนก็ตกลงจีแค่นั้นก็จีกับเอเอไม่นอนก็คือลำเพื่อนเฮาว่ามีหยังหลายมีส่ำนี้ล่ะเนี่ยถ้าบ่หยังก็ถามพ่อเพิ่นได้
คอยแนะนำกันเอาหม้องใดที่ สมมุติเราเราเห็นกัน
นี่นะคะ พอคู่
หม้องนี้อะหม้องนี้หม้องนี้ผิดหม้องนี้บ่ถูกจั่งซี้เราก็แนะนำกัน
แพนให้เบิ่งบ่ได้ เบิ่งแต่ทางหลังนะคะ
แนะนำกันแล้วกล้องก็มีประสบการณ์ก็แนะนำน้อง
พี่น้องคะตอนนี้
แนะนำ
ทางทีมงานนะคะ ก็กำลัง
ก็พ่อก็สอนพยายามสอนแต่
เตรียมเวทีนะคะ
เราไปเจอผู้ใหญ่อยู่ไสก็ช่าง
พวกอ่าพ่อๆที่เราจะตั้งเวทีก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ
วงหนึ่งวงหยัง เรานี่ พยายามเข้าหาผู้ใหญ่โลด อย่าให้เพิ่นมาหาเราครูบาอาจารย์
อันนั้นก็คือ
พอยุทธพออาทิตย์
ทีมแดนซ์เรานะคะ
พอต้นพอต้นเอิ้นอ้ายคือเอิ้นพี่คือเอิ้นพ่อเอิ้นพ่อนั่นล่ะนั่นก็รุ่นพ่อนั่นล่ะ
พี่น้องคะเมื่อกี้ต้องตัดคลิปบอกนะคะ เพราะว่าติดเวทีก็เลยเหลืออยู่น้อยหนึ่งสิครบแปดนาทีนะคะ เลยมาถ่ายเพิ่มใหม่ วงหนึ่งก็กำลังซ้อมโชว์ที่อลังการมาก ๆนะคะ ส่วนวงเราก็กำลังจะต่อท่า โดยคุณครูนุกเกอร์ ที่ถุงเท้าสว่างแจ่มจ้ามองเห็นยันดาวอังคารนะคะ เสียงแอดมินนี่เนี่ยนั่นนั่นเต้พิซซ่าฉัน
อยากฟังเพลงอะไรครับ
ทุกคนค่ะเราต้องจัดการแอดมินคนนี้
สาวน้ำพองมายืนหาในงานใหม่เมืองคอนแกะสมิลาบ่ต้องลองไร
โอ้ยเป็นแอดมินละดีละ พี่น้องค่ะ
อุ้ยโบลี่อะ ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ได้พูดบี้นี่
ไม่เล่นน้ำเครียด
พี่น้องค่ะเขา
บ รอบก้อนกับบ่ท่านได้งอ
คนเนี้ยไม่ คนเนี้ย
รอบก่อนก็ยังไม่งอ
เล่ารอบก่อนเป็นอะไรรอบก่อนเป็นอะไร
พี่เพิ่งมาให้นี่
ว่านี่
ก็อยู่โตเกียวมาก่อน ใช่ อยู่โต
เนี่ยเขาเป็นคนหลายวงเป็นคน
อยู่โตเกียวอยู่เสียงวิหก
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ
อยู่
บ๊ายบายค่ะ
ที่อย่างอีกวะ